สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เจอกับช่องของดี แชนแนล อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็น EP 2 นะครับ ที่ผมจะพามาดูการขยายพันธุ์พวก เศรษฐีวินสัน เศรษฐีเรือนทองนะครับตระกูล สาวน้อยปลาแป้งนะครับ ที่ผมขยายพันธุ์ไว้ได้สอน การทำไปตั้งแต่ชุดแรกนะครับ ก็คือการตัดเป็นแว่น แว่นแล้วเอามาเพาะไว้นะครับ อันนี้อยู่ประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนจะมีตุ่มตาขึ้นมาแล้วไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตุ่มตาขึ้นมาแล้วนะครับ นำมาชำไว้ในดินถุงนะครับ อันนี้ก็อายุประมาณ1เดือนไล่เลี่ยกันนะครับ อันนี้ประมาณเดือนครึ่งครับ เดือนครึ่ง อันนี้ช้างเอราวัณต้นนี้ช้างเอราวัณครับ ต้นนี้ก็สูงแล้วครับ สูงประมาณ 10-20 เซน ได้ครับ นี่ครับ เริ่มแทงหน่อมาอย่างนี้ครับต้นนี้เริ่มนำไปเปลี่ยนกระถางให้เขาได้แล้วครับ เปลี่ยนลงกระถางใหญ่ได้เลยครับ ดูครับ เริ่มขึ้นมาแล้วทั้งนั้นนะครับ ครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ลองหาดูวิธีทำตั้งแต่ ขั้นแรกทำยังไงครับ มีในคลิปนะครับ ลองดูนะครับ ครับ อันนี้ถือว่าก็งอกเกือบทุกต้นนะครับ งอกเกือบทุกต้น ครับ อันนี้ 2 อาทิตย์ครับ2 อาทิตย์ ยังไม่โผล่นะครับ นี่2 อาทิตย์แผลเขาแห้งดีมากเลย เดี๋ยวสักพักก็จะแตกตาแตกหน่อขึ้นมานะครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะครับ เพิ่มความมั่นใจในการขยายพวกตระกูลสาวน้อยปลาแป้งครับ ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ